สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับลักษมีปรวตีทารอตนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยที่หายไปหลายวันอาทิตย์กว่านะคะ อืม ตอนนี้เราก็จะมาดูเกี่ยวกับนักษัตริย์เมื่อกี้นี้สักครู่นี้สุ่มไปดูราศีมะโรง <laughs> ราศี นักษัตริย์มะโรงแล้วปีมะโรงไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมาดูให้กับ นักษัตริย์กุลแน่โชว์เดี๋ยวจะหาว่าเราเฟก โอ้ย ทำไมกุล <laughs> เนี่ยเตรียมกระดาษเขียนไว้เรียบร้อยแล้วสุ่มสุ่มมาแบบเล่นกันเองเล่นเล่นกับตัวเองสนุกดี <laughs> นะคะอันนี้ต่อไปเราก็จะดูให้ครบสิบสองราศีนี่แหละไอ้สิบสองนักษัตริย์นี่แหละค่ะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เหมือนคนอื่นว่าเออเราเรียงเรียงไปอย่างนี้เราเรียงไปปั๊บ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 ไม่ใช่หรอกใช้การสุ่มสนุกดีสนุกกับตัวเอง <laughs> สร้าง positive สร้างแบบว่าพลังบวกให้กับตัวเองก่อนแล้วค่อยถึงจะไปให้คนอื่นเขาได้นะคะอ่าโอเควันนี้ลาเออละขอพูดติดคำว่าราศีจริงๆพูดราศีบ่อยเอ่อต่อไปปีกุลปีกุลในระยะสี่สิบประมาณสี่สิบวันแล้วกันหมอจะให้ระยะเวลาสี่สิบวันถึงสี่สิบห้าวันเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเนี้ยเลยนะก็คือเดือนพฤษภาถึงต้นเดือนพฤษภามิถุนายนนะคะประมาณเนี้ย ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หมออยากจะบอกว่าไพ่ออกมาที่หมอสับแล้วก็วางเอาไว้มันเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นเลยสำหรับคนที่พลังของปีกุลน่ะตอนเนี้ยคือคุณมีความมุ่งมั่นในการทางด้านการงานแบบ พลังทรงพลังจริงๆแบบคุณแบบตั้งใจเริ่มต้นธุรกิจใหม่ตั้งใจอะไรที่มันสะสมที่เป็นงานยากๆคุณแบบฝึกมาฝึกมาหมดฝึกแบบทุกวิชาแบบโอ้โห ถ้าเป็นวิทยายุทธเนี่ยคือคุณจะสำเร็จวิทยายุทธและอีกนิดนึงแค่ลงมือทำแบบ ลงทุนแบบจริงจังตอนนี้ใช้ปัจจัยในการลงทุนใช้นะโอ้โห คุณมีโปรเจกต์ใหญ่เลยนะสำหรับชาวราศีเอ่อชาว เอ่อกุลนะคะปีมะปีกุลเนี่ยปีมะกุลไหม สติมะเมื่อกี้ดูปีมะลงปีมะกุลโอเคปีกุลเนี่ยตอนนี้คุณ คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณแบบ เป็นคนขยันน่ะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะคะเป็นคนที่ตอนนี้ขยันทำงานมากแบบหามรุ่งหามค่ำเลยใครที่ทำงานแบบหัวฟูก็ยังมีความรู้สึกว่าคุณแบบมีความขยัน active ตื่นเช้ามากเพลียมากแต่ก็ยังแบบ มีไฟอ่ะยังมี พลังงานพลังงานเยอะมากแบบโอ้โหมีไฟเยอะมากเลยแล้วก็มันมี The Sun ขึ้นมามันมีเหมือนมันเหมือนมีแรงดึงดึงดูดทำให้มีมีแรงจูงใจบางอย่างทำให้คุณแบบว่าวิ่งไปหาฝันแบบต้องทำให้สำเร็จอ่ะไม่รู้นะแบบพลังงานแบบหมอเอ้หมอดูแล้วหมอยังรู้สึกเต้นตุ๊บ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 ในใจคุณแบบมันมีความรู้สึกว่า ไม่ใช่เป็นความคาดหวังที่ลมๆแล้งๆเหมือนคุณมองเห็นแล้วว่าคุณจะสำเร็จอยู่แล้ว อ่ะเส้นชัยมันถึงมันแค่อีกห้าสิบเมตรเนี่ยคุณถึงแล้วอ่ะคุณก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าในใจคุณมันสามถ้วยแล้วอ่ะดูสิเฉลิมฉลองอ่ะใจคุณมันสามถ้วยแล้วแบบและงานที่คุณจะได้มันขึ้นบันไดไปแล้วจะจะถึงยอดแล้ว ขึ้นบันไดจะ success แล้วนะ เนี่ย มันแค่ขยันก้าวแค่พอก้าวเสร็จแล้วแล้วการศึกษาของ educate นี่ การศึกษาของคุณน่ะการที่คุณฝึกฝน ขยันหมั่นเพียรมาเนี่ยมันจะได้ออกยอดออกยอดออกดอกออกผลใครที่ทำงานทางด้านแบบการเกษตรเนี่ย คุณจะเห็นแล้วว่าคุณเนี่ยปีเนี้ยคุณอาจจะเพิ่งเริ่มตามคำครั้งแรกแต่คุณศึกษามานานแล้วอะศึกษาว่าเออจะเริ่มต้นยังไงการลงปุ๋ยการพรวนดินการทำอะไรยังไงคุณฝึกมาสุดแล้วอ่ะสุดจนคุณแบบแล้วลงแรงลงอะไรทุกอย่างคุณแบบฝึกมาอย่างดีการวางแผนคุณเป๊ะเป๊ะเป๊ะพลังงานของคุณเนี่ย ควีนถือเหรียญเนี่ยไม่ธรรมดานะควีนถือเหรียญคือคุณเป็นคนจริงจังไม่ได้จริงจังแบบ ไม่ได้จริงจังแค่กับตัวเองอ่ะคุณเป็นคนจริงจังแล้วพลังออกมาทุ่มเทกับงานอ่ะแล้วงานนั้นออกมาแล้วคุณเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นด้วยมีน้ำใจทุกอย่างเลยคุณวางแผนบุคลากรวางแผนตำแหน่งเป็นคนที่มี ที่มีคล้ายๆกับพรสวรรค์ในการมองมองคนขาดแล้วก็เออคนบุคคนคนนี้ต้องไปทำหน้าที่ตำแหน่งนี้นะคนคนนี้ต้องไปพรวนดินนะคนคนนี้ต้องไปรดน้ำนะอะไรเงี้ยคุณทำพลังงานนั้นแบบได้วางได้ดีมากไม่ว่าคุณจะเปิดธุรกิจชากาแฟดื่มน้ำดื่มขายของขายของซื้อขายอาหารขายอุปกรณ์ไฟฟ้าขายอะไรก็แล้วแต่อุปกรณ์ใดๆก็แล้วแต่หรือธุรกิจใดๆก็แล้วแต่ที่คุณเริ่มต้นฝึกอยู่เนี่ยมันโอ้ขอโทษครับคันหัว <laughs> นะคะ feel feel แบบเอาเอาแบบเนี่ยเอาแบบ real เลยนะก็เนี่ยคุณรู้สึกแบบ ปีกุนแบบตอนนี้คุณมีมันมีความรู้สึกเหมือนมีแรงผลักดันการวางแผนของคุณเนี่ยมันตรงล็อกเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเพราะคุณวางแผนศึกษามาอย่างดีนะเรื่องการงานเด่นมากปีกุล ก็เนี่ยสี่สิบวันเนี่ยปีกุลแบบหมอกล้าบอกว่าหมอกล้าพูดว่า คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแบบโดดเด่นชนิดหนึ่งไม้กับ The Sun คุณดูสิโอ๊ยทำไมชอบปิดแบบนี้เนาะ <laughs> เนี่ยเนี่ย หมอก็บอกว่าอืมอยากจะบอกว่ามันดีเด่นมากอ่ะ อย่างนี้กระดิ่งมันต้องมาไหมเอากระดิ่งอยู่ไหนเราหรอ <laughs> กระดิ่งต้องมาเนาะกระดิ่งต้องมา กระดิ่งของหมอนี่เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกคนนะคะ โชว์กระดิ่งเนี่ยกระดิ่งกระดิ่งจักรยานเนี่ยมันเป็นพลังของตัวคุณเองที่คุณแบบสร้างมานานแล้วอ่ะบางคนแบบฝึกมาแบบ เคยเคยล้มมาแล้วด้วยบางคนเคยล้มมาแล้วนะแต่คุณก็ไม่ท้อไม่ถอยอ่ะคุณกลับมาสู้ได้อีกคุณจะมองในในโลกทางทางบวกตลอดเลยว่าโอเคคุณยังขยันไม่พอคุณยังเรียนรู้ไม่พอคุณยังเจ็บไม่พอคุณต้องศึกษาอีกคุณต้องทำอีกประสบประสบความสำเร็จการประสบความสำเร็จคุณจะมีการมองโลกในแง่บวกแบบมีพลังของตัวเองจะบอกกับตัวเองเสมอว่า นี่มันยังไม่พอไม่ใช่หมายถึงความโลภนะ ยังไม่พอของคุณหมายถึงว่าความขยันของคุณคิดว่าคนอื่นขยันที่เขาคุณจะมองคุณจะมีเอ่อไอดอลเป็นของตัวเองด้วยว่าคนคนนี้ที่เขาประสบความสำเร็จเพราะอะไรเพราะเขาไม่ย่อท้อเพราะเขา มองทุกอย่างเป็นครูหมดคุณก็เลยคิดว่าทำคุณมีไอดอลเป็นของตัวเองไม่พอและความคิดของคุณมันบวกด้วยมันก็เลยทำให้คุณมีประสบความสำการประสบความความสำเร็จของคุณเนี่ยแค่อายุน้อยกว่าคนอื่นเหมือนเพื่อนเพื่อนกันนะหมอจะยกตัวอย่างเพื่อนอายุสี่สิบห้าคุณก็ประมาณสี่สิบห้าเหมือนกับเขาแต่คุณกลับประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าพวกเขา หมอจะพูดอย่างนี้เลยนะคุณประสบความสำเร็จได้เร็วจริงๆเร็วกว่าคนอื่นแล้วก็คุณก็เลยที่คุณมองแล้วคุณก็เลยดีใจแล้วภาคภูมิใจในตัวคุณเองแต่คุณก็ไม่ได้ไปขิงคนอื่นนะเฮ้ย ฉันประสบความสำเร็จได้เนี่ยมัน แน่นอนจริงๆอะไรเงี้ยไม่ได้แนวหล่อไม่ได้แนวแบบไม่ได้แนวหลงตัวเองแนวแบบอะไรประมาณนั้นนะหมอไม่ได้ว่าใครแต่หมอพูดให้เห็นภาพเฉยๆว่าเฮ้ยไม่ได้แนวขิงเพื่อนไม่ได้แนวแบบว่าขยี้ใครอะไรเงี้ยแต่หมอจะจะบอกว่าคุณปีกุลเนี่ยคุณมองมองมองรู้เหตุการณ์ข้างหน้าเลยไม่ต้องไปดูดวงที่ไหนคุณจะรู้สามารถชี้ชะตาตัวเองได้ว่า ขยันเท่านั้นที่ครองโลกอดทนเท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จ อย่าย่อท้อเท่านั้นคุณจะถึงเป้าหมายคุณมี เอ่อคล้ายๆกับมีจุดเด่นในความคิดของตัวเองที่ไม่เหมือนใครเป็นคนที่ไม่เหมือนใครนะปีกุลเป็นคนความคิดที่คิดแล้วทำได้ คิดแล้วทำเลยคิดแล้วต้องทำให้ให้ให้เป็นอันนี้ไม่เป็นต้องฝึก เนี่ยเนี่ยเนี่ยและชาวราศีเอ่อชาวปีกุล <laughs> ปี ราศีตลอดปีกุลจะเป็นแบบนี้นะแบบเหมือนถ้าเป็นเพียบกุลก็คือหมูใช่ไหมหมูเขี้ยวตันอ่ะ ไม่ใช่แรงน้ำใจด้วยนะเขี้ยวตันในที่นี้คือคุณเป็นคนสู้หมูป่ามันไม่ใช่หมูที่คนอื่นเขาเลี้ยงนะ คุณเป็นแบบว่า power แบบหมูป่าที่เขี้ยวยาวๆเห็นไหมเรียก <laughs> อย่างนั้นก็เรียกหมูไหมเออเนี่ยที่มันเป็นเขี้ยวแล้วแบบเขี้ยวลากดินอย่างนั้นแต่ว่าความเป็นหมูของคุณเนี่ยมันเป็นแบบว่า เติมให้ตัวเองไม่พอคุณเติมให้คนอื่นด้วย คุณให้เพื่อนด้วยคุณให้ครอบครัวด้วยคุณให้ทำเพื่อคนอื่นด้วยนะที่หมอพูดเสียงดังกับหมอมีความรู้สึกว่า อยากให้พลังงานตรงเนี้ยให้บอกให้ปีกุลเลยถ้าใครปีกุลบางคนเนี่ยบวกบวกวันเดือนอาจจะไม่มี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 สักเปอร์เซ็นต์หนึ่งที่คุณรู้สึกอาจจะแบบเหนื่อยแล้วอ่ะทำไมมันไม่ประสบความสำเร็จสักทีหมออยากจะบอกเลยนะสี่สิบวันเนี่ย อะไรที่คุณพรวนดินเนี่ยใส่ปุ๋ยเติมน้ำทุกเช้าทุกเย็นน่ะ มันจะ งอกให้คุณเห็น มันจะมีผลให้คุณดู มันจะมีการ ความการชัดเจนและการพัฒนาของสิ่งที่คุณทำมาตลอดเนี่ยชัดเจนแล้วมันจะทำให้หัวใจคุณมันกระชุ่มกระชวยขึ้นอีกนิดนึงบางคนถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันทำมาจนแบบอ่ะ รอนิดนึงสี่สิบวันเนี่ย ในไพ่ออกบอกบอกเลยนะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบ พลิกจริงๆพลิกให้เห็นแล้วตัวคุณอ่ะก็จะมีความอดทนในการรอด้วยแต่คนเรามนุษย์อะค่ะมันมีความอดทนที่แบบมีขีดจำกัดเสมอ การที่คุณรอรอรอแล้วก็โดนแบบโดนทดสอบทดสอบทดสอบโดนแบบบางคนโดนจนแบบเหนื่อยแต่ความเป็นหมูของคุณไม่ธรรมดาไง คุณก็สู้มาได้จนแบบ The Sun ขึ้นกับชีวิตคุณแล้วอ่ะที่หมอโชว์ The Sun ขึ้นเนี่ยนะมันเป็นตำแหน่งในอนาคตอันใกล้นี่ไงหมอไม่ได้ไม่รู้จะเอากล้องมาแซะแฟนยังไงเนี่ยแล้วเนี่ยสามถ้วยกับ The Sun อ่ะจะให้หมอแปลยังไงอ่าสามถ้วยคืออะไรเอ่ยความเฉลิมฉลองอ่ะดูแก้วโชว์ไปเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องเรียนไพ่ยิปซีถ้าเห็นรูปภาพทุกคนก็จะทราบดีว่าสามถ้วยเนี่ยคุณก็มีพลังตัวเนี้ยบวกในใจอยู่แล้วเป็นตำแหน่งหัวใจของคุณด้วยคุณมีพลังแบบว่าที่จะ ที่จะสู้เสมอที่จะมีความสุขคิดบวกเสมอว่าคุณทำงานทุกวันอ่ะคุณไม่ได้มีความทุกข์กับการทำงานคุณมีความสุขกับการทำงานเพราะมันโฟกัสบางอย่างหลายคนนะโฟกัสหนึ่งมีลูกมีครอบครัว กำลังเนี่ยคือลูกคือภรรยาคือสามีคือลูก คือรถหนึ่งคันที่จะต้องวางไว้บางคนยังไม่มีครอบครัวยังโสด รถคันนี้ ไม่กี่เดือนไม่กี่วันจะต้องเป็นของฉันอีกนิดนึงอีกหมื่นเดียวถึงแล้วอีกหมื่นเดียวถึงแล้วอีกสองหมื่นถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้จริงๆค่ะหมอกล้าบอกเลยนะ จริงๆพลังงานพลังงานบวกดีๆทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องความสำเร็จเรื่องความหวังที่คุณมีอยู่มันจะประสบความสำเร็จ หมอกล้าบอกเลยเนี่ยกล้าบอกจริงๆค่ะเพราะว่า คือนี่เอ่อพูดผิดพูดภาษาเอ่อราชินีถือเหรียญ อยู่ตำแหน่งติดตัวคุณเลยอะ หมอก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะว่ามันจะไม่ดีมันก็ไม่ได้ แล้วคุณเป็นคนจบปัญหานะไพ่ออกมาด้วยว่าคุณเดินออกจากปัญหาและแก้ไขปัญหาที่มันเป็นปัญหาบิ๊กบิ๊กปัญหาที่คุณคิดว่า คุณเหมือนคุณยื้อกับปัญหานี้มานานแล้วมันมีความรู้สึกว่า คุณ มีเอ่อมีบางอย่างที่ยังปลดล็อกไม่ได้แต่ตอนนี้คุณปลดได้แล้วพอปลดได้แล้วปั๊บทุกอย่างมันสว่างหมดเลย และดวงคุณมันเฮงด้วยจังหวะที่ดวงเฮงและความขยันด้วยถูกทุกอย่างมันลงล็อกโป๊ะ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  อยากจะบอกการงานซุปเปอร์ ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยจริงตบตบมือเมื่อกี้เอากระดิ่งอ่ะสองขออีกรอบนึงเนาะชอบเล่น นะคะขอแสดงความยินดีกันด้วยค่ะกับคนปีกุนนะคะดีจริงๆเรื่องงาน The Sun เข้ามาเลยแล้วก็อ่ะงานไม่พอเอาไปความรักจ้า จะมีคนมาบอกรักคุณอ่ะเอาคนโสดก่อนดีกว่าจะมีคนมาบอกรักคุณคนที่เขาแบบว่าจีบจีบเนี่ยไม่พอตอนนี้เขาเฉลยความรักกับคุณแล้วว่าเขาคิดกับคุณแบบไหนเขาจะมาบอกกับคุณเลยว่าคุณอาจจะแบบบางคนเอ่อจะมาบอกกับคุณเลยว่า เขาชอบคุณจริงจังในระดับไหนแล้วขอเรียนรู้ขอเอ่อให้คุณให้โอกาสเขาเนี่ยเขาจะมาเปิดเผยความในใจกับคุณอะไรที่มันเป็น secret คุณจะได้ พบเจอกับความจริงอันนี้หมอพูดในในในทางบวกก่อนนะใครที่เขามีความรู้สึกดีๆกับคุณเขาจะมาหาคุณจะมาเปิดใจกับคุณจะมาพูดกับคุณจะมาบอกคุณจะสื่อสารกับคุณว่าไม่ว่าจะสื่อสารทางไหนก็แล้วแต่คุณจะรู้แล้วว่าตอนนี้มีคนชอบคุณจริงๆมีคนจริงใจจริงๆแล้วเขา โอเคเลยนะหนออยากจะบอกว่าเขาเป็นคนลักษณะเดียวกันกับคุณขยันทำงานอดทนซื่อสัตย์รักจริงแล้วก็ ไม่ได้เล่นๆมาไม่ได้มาเล่นๆแน่คนเนี้ยมาแบบจริงจังเลยมาแบบถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงผู้หญิงแกร่งเป็นคนที่เอ่อมอง มองโลกในแง่ ในแง่บวกแล้วเป็นคนที่มีพลังบวกกับหัวใจเสมอคุณจะสาสามารถสัมผัสกับผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้ได้เลยว่าเขาเป็นคนที่เคมีเท่ากันกับคุณมากๆคือ พูดพูดการพูดการใช้ชีวิตไปเที่ยวไปไหนอะไรมันจะลงล็อกโป๊ะโป๊ะเลยอ่ะมันจะถามว่าคุณจะรู้สึกกับเขาว่าเป็นแบบเนื้อคู่กันว้าวได้ป่ะรู้สึกได้เลยนะคะถึงไพ่จะไม่มีไพ่เนื้อคู่ออกมาแต่มันเป็น The Sun เข้ามาเนี่ยหนึ่งต่างชาติ เข้ามาได้ต่างชาตินี่เข้ามาได้เพราะ The Sun มันเข้าตำแหน่งความรักในตำแหน่งนี้ด้วย นะคะเข้ามาได้เลยต่างชาติต่างศาสนา นะแล้วก็พ่อม่ายแล้วก็คนที่มีสูงอายุกว่าหรือว่าเป็นเอ่อเป็นผู้ใหญ่กว่าในมีหน้าที่ตำแหน่งการงานที่ใหญ่กว่าที่ที่สูงกว่ามีความมั่นคงทางหน้าที่การงานการเงินเนี่ยเขาจะเข้ามาหาคุณทุกอย่างเขาคือคล้ายๆกับว่าเขามีความสมบูรณ์มากกว่าเหมือนมีความ success ความมั่นคงทุกอย่าง คุณจะเจอคนที่ดีอ่ะไว้ง่ายๆคือคนที่เขาไม่ได้ไม่ได้มีเขามีประสบการณ์ค่อนข้างที่จะสูงกว่าคุณหรือไม่ก็ประสบการณ์พอๆกันเพราะตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีประสบการณ์สูงกว่าวัยหมายถึงว่าคุณอายุน้อยแต่คุณมีประสบการณ์เจ๋งนะโอเคนะความรักคุณโอเคเลยความรักก็ใครที่มีคู่อยู่แล้วนะ ช่วงเนี้ยคุณเหมือนจะได้เฉลิมฉลองแบบดีใจทั้งคู่ต่างคนต่างเฮงทั้งคู่มีกะหน้าที่การงานแบบก้าวก้าวก้าวเอ่อก้าวกระโดดแบบทั้งคู่เลยมีความ happiness แบบมีความสุขแบบอะไรก็ดีดีแค่เพียงแค่มันมีแค่จุดจุดเดียวหมอจะเป็นคนสายหมอนะจะเป็นคนไม่พูดอะไรที่แบบว่า perfect นะจะมีเตือนและติงไว้ด้วยบางอย่างคือคุณอาจจะได้ไกลที่อยู่โยกย้ายที่อยู่ได้เอ่อ อาจจะได้เหงาเหงานิดนึงในช่วงเนี้ย เนี่ยช่วงเนี้ยมันมีความรู้สึกอะไรแบบนี้อยู่ว่าเออเฮ้ย มันยังบางคนยังมีความรู้สึกว่าคิดถึงอดีตบางจุดบางบางคนได้ออกจากบ้านมีความเหงา แล้วก็บางคนบางครอบครัวก็ แฟนไปทำงานที่อื่นไปทำงานต่างประเทศสองปีหรือว่าไปติดทหารสองปีไปอะไรเงี้ยคือปีสองปีอะไรอย่างเงี้ยคือมีการเจอกันน้อยลงเพราะหน้าที่การงานเพราะเหตุผลบางอย่างมีความจำเป็นจะต้องเป็นแบบนี้ความรักแบบนี้ก็จะมีแค่นี้แหละค่ะแต่เรื่องการงานหมออยากจะบอก perfect perfect มากการเงินการงาน perfect จริงๆเรื่องความรักก็ยังคง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีอยู่ดีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองอาจจะมีความเหงา แต่บางคนที่ยังมีความโสดอยู่อยากจะบอกว่าคุณมีความสุขกับความโสดโสด จริงๆบางคนรักความโสดเอาไว้กอดความโสดเอาไว้ก่อนไม่เป็นไรกอดงานไว้ก่อนกอดเงินไว้ก่อนแล้วคุณก็ไปเที่ยวอิสระเสรีได้หมออยากจะบอกว่าคนที่มีความโสดเผลอๆมีความสุขกับคนที่มีคู่อีกบางคนน่ะมีความทุกข์นะมันเป็นเรื่องปกติบางคนน่ะไม่ใช่สุขอย่างเดียวทุกข์ก็มีอยู่แล้วมันเป็นของคู่กันมาพร้อมกันเดินพร้อมกันเลยสุขและทุกข์ไม่มีทุกข์เดินมาข้างเดียวแล้วไม่มีสุขเลยใช่คุณสังเกตดีๆหมอที่หมอเป็นคนชอบพูดให้ไม่ได้ว่าสอนใครแต่อยากจะพูดให้เหมือนเพื่อนกับเพื่อนคุยกันเนาะ สุขกับทุกข์เนี่ยคุณสังเกตดีๆวันหนึ่งอ่ะวันเนี้ยเมื่อเช้าเนี่ยตื่นมา happy มากๆเลยตื่นมาได้กินของอร่อยได้เจออ่ะเปิดผ่านตรงนี้ได้กิน อร่อยมากเลยพอกลางวันปั๊บมีการยุ่ง ความทุกข์เข้ามาแล้วจริงไหม พองานยุ่งเนี่ยใจเรามันเริ่มแบบโอ้ยมันปวดหัวมันมีอาการอันนู้นอันนี้แต่ถ้าเกิดเราทันอารมณ์เนี่ยความทุกข์มันจะน้อยลงความกดดันก็จะน้อยลงแต่ถามว่าทุกข์ไหมก็มีไง มันก็มีไงจริงไหมคะมันก็มีไงทุกข์ถามหมอหมอเปรียบเทียบให้มันเป็นความทุกข์ให้มันเห็นภาพนั่นก็คือทุกข์ของเราจิตเรามันเริ่มมีความแบบว่าไม่ไม่ไม่สดใสเหมือนตอนเช้าตอนเช้าได้กินอะไรอร่อยอร่อยหรือไม่ก็บางคนตอนเช้าหัวฟูเลยอู้วันนี้รถติดจังเลยทำไมมันแย่อย่างนี้กว่าจะถึงที่ทำงานหัวฟูไปหมดไทยไปทำงานสายด้วยอะไรเงี้ยเนี่ยความทุกข์เกิดขึ้นตอนเช้าแล้วแต่กลางวันเพื่อนบอกเฮ้ย เอ็ม เค เอ็ม เค อ่าความสุขมาแล้วจริงไหมคะอ่ะหมอพูดให้มันให้เปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆว่าสุขและทุกข์มันจะมาทุกวันค่ะมันจะมาคู่กันเลยแต่ว่ามันจะมาสลับเวลากันเท่านั้นเองเดี๋ยวสุขมาก่อนเดี๋ยวทุกข์มาก่อนให้มาพร้อมกันเลยปุ้ม สนุกไปอีกแบบหนึ่งสนุกจริงๆ <laughs> สนุกแบบทำให้เราได้แบบว่า ท้าทายกับชีวิตมากนะคะโอเคเหมาะเอ่อปีกุลปีนี้เอ้ยช่วงนี้สี่สิบวันนี้เฮงเฮงเฮง เฮงจริงๆนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมออยากจะบอกว่าสดใส สิบเปอร์เซ็นต์ แค่มีความรักแค่ว่าที่เหงาๆอาจจะต้องได้เจอกันน้อยลงเท่านั้นเองหรืออาจจะมีความงอนๆกันนิดๆหน่อยๆมันไม่มี มันไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้นะ หมออยากจะบอกว่าปีกุนดีจริงๆเมื่อกี้นี้ดูปีมะโรงไปแล้วปีมะโรงก็แจ่มนะปีกุนหมออยากให้สิบสองราศีดีหมดเลยนะอะไรที่เป็นพลังงานดีๆขอให้ปีกุนรับไปหมดเลยค่ะอะไรที่คุณคิดว่าพลังงานไม่ดีปิดประตูอย่าไปรับมันอะไรที่คุณมีความทุกข์อยู่ขอให้คุณปลดปล่อยได้อะไรที่คุณมีความสุขขอให้คุณสุขสุขไปเรื่อยๆสุขไปตลอดตลอดนะคะขอให้หมั่นทำบุญทำกุศลสวดมนต์ไหว้พระตามจริตของตัวเองที่ชอบตามศาสนาของคุณที่ชอบขอให้พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธองค์ ทุกๆศาสนาให้พลังงานบวกในครอบครัวคุณให้สิ่งดีๆในครอบครัวคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองวันนี้ลักษมีปาราวตีทารอตขอจบเพียงเท่านี้นะจ๊ะสวัสดีค่ะรักคนนะคะรักทุกคนค่ะจุ๊บจุ๊บ